สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มีพระเครื่องหลายๆรุ่นมาให้รับชมกันครับ ขอบคุณครับ
Pop it, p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 op it. Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มีพระเครื่องหลายๆรุ่นมาให้รับชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มีพระเครื่องหลายๆรุ่นมาให้รับชมกันครับ ขอบคุณครับ